อ่าโอเคผมสวัสดีครับ ผมครูโดม ทุ่มฝันครับอ่าวันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะเออวันนี้ผมก็ มีคอร์สมานำเสนอนะเป็นคอร์สออนไลน์ชุดที่ห้าของผมนะ โดยคอร์สเนี้ยชื่อว่า TOEFL ITP Practice Exam ในความหมายก็คือตะลุยข้อสอบเลย เป็นข้อสอบของ TOEFL ITP นะซึ่งน้องครูคืนถิ่นหลายๆคนใช้นะเออแล้วก็สอบเข้ามหาวิทยาลัย สอบเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยก็ต้องใช้ TOEFL ITP เพราะว่าคำศัพท์มันเป็นเนื้อหาวิชาการใช่ไหมอืมคอร์สนี้ผมได้อัปเดตใหม่ทั้งหมดเลยในเดือน July นะ สองพันยี่สิบเอ็ด ในระหว่างที่ผมอ่านอยู่นี่โอ้โหปัญหาโควิดแรงมากนะเออก็ผมก็เชื่อว่าหลายๆคนได้รับผลกระทบแต่ไม่เป็นไรนะเอออยู่ให้เป็นเย็นให้พอสู้นะ ในช่วงนี้ก็ใช้เวลาที่ work from home นะพัฒนาตัวเองนะ อ่าชื่อเป็นไทยก็ตีแผ่แฉข้อสอบ TOEFL ITP สามชุดเต็มเลยนะข้อสอบ ITP มันจะมีอยู่ทั้งหมดเท่าไหร่หนึ่งร้อยสี่สิบข้อใช่ไหมคูณสามเอ้ก็สี่ร้อยกว่าข้อสี่ร้อยยี่สิบข้อโอเคเอ้ช่วงนี้ก็ ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายเลยโอ้โหน้ำหนักขึ้นเยอะเลยนะแต่ไม่มีปัญหานะ เมื่อ สถานการณ์ดีก็เดี๋ยวไปวิ่งลดน้ำหนักหน่อยเนาะ <laughs> อ่ะไป ตัวนี้ก็เป็นแหละ Course syllabus นะในความหมายก็คือหัวเรื่องนะชื่อเรื่องจารย์บางท่านอาจจะเรียก course content หรือว่า course outline เหมือนกันนะเออผมชอบใช้คำนี้ TOEFL ITP Practice Exam ก็คือคอร์สนี้เนาะอืม อ่าโอเคทีนี้เราไปดูกันเนื้อหาของคอร์สเนี้ยผมจะแบ่งออกเป็นห้า section หลายท่านถ้าไม่เคยฟังผมมาก่อนเลยผมอาจจะแนะนำนิดหนึ่งนะผมมันเป็นคนที่หนึ่งสองสามปู้นะน้องๆที่เรียนคอร์สสอนสดรู้ดีนะถ้าผมนับหนึ่งสองสามไม่ไม่ตอบแล้วผมไปแล้ว <laughs> เพราะฉะนั้นต้องคิดเร็วทำเร็วนะ โอเคอ่ามาดู section ที่หนึ่งผมจะพูดเรื่องพื้นฐานของคอร์ส ตีแผ่แฉข้อสอบ TOEFL ITP มีเนื้อหาอะไรบ้างเหมาะสมกับใครอ่ามาดูหนึ่งคอร์สนี้เหมาะสมกับใคร สองสิ่งที่ผู้เรียนจะได้รับจากการเรียนคอร์สนี้ นะเออ สามการเตรียมพร้อมก่อนเริ่มเรียนผู้เรียนต้องมีอะไรบ้างนะเออ โอเคอ่าเรียนรู้กับผมมันหนึ่งสองสามพิว section ที่สองข้อมูลสำคัญที่ต้องรู้ก่อนสอบ TOEFL ITP อ่าแน่นอนนะเออจะไปสอบด้วยด้วยด้วยพันแปดพันแปดสิบรอบอะไรหมื่นแปดมีนะเออบางคนสอบยี่สิบรอบ สรุปเนื้อหาและรายละเอียดโครงสร้างข้อสอบ TOEFL ITP อ่าต้องรู้นะอืม อ่า section ที่สาม วิธีการทำข้อสอบ TOEFL ITP อ่าผมก็อธิบายหมดเลยนะในส่วนของ แอล ซี ก็คือ listening นะ part A part B part C คืออะไรเป็นยังไงทำยังไงนะ structure written expression อ่าก็คืออะไร sentence completion มี ผู้สนใจเคยถามผมนะเออ ว่าเอ้ย sentence completion คืออะไรอ่ะ written expression คืออะไร เขาไม่รู้จับถูกจับผิดไม่เป็นไรนะ แล้วน้องคนที่ถามก็น่าจะเป็นครูด้วย ถ้าคุณถามด้วยคำถามนั้นนะ sentence completion คืออะไร structure คืออะไร คุณไม่พร้อมสอบนะ คุณไปคุณก็โดนนี่ written expression อืมอันนี้อะไร จับถูกอันนี้อะไร จับผิดอืมโอเคก็วิธีการทำข้อสอบ อาร์ ซี อาร์ ซี ก็คือ reading comprehension นะแล้ว reading comprehension ของ TOEFL ITP นะ ของแข็ง หลังจากนั้นปุ๊บเราได้เรียนรู้วิธีการทำข้อสอบแล้ว ผมก็จะพาคุณไปตะลุยทำจริงเลยนะตะลุยข้อสอบ TOEFL ITP เสมือนจริงเลย เสมือนคุณได้เรียนคอร์สสอนสดอยู่กับผมเลยนะอ่าผมก็จะพาคุณทำสามชุดเลยโอเคเอสี่เคล็ดลับในการฝึกฝนในการทำข้อสอบ TOEFL ITP อ่าเรียนรู้ทำอย่างไรทำจริง แล้วก็หลังจากนั้นฝึกฝนอย่างไรโอเคแล้วก็จะมีวิธีการคิดคะแนนด้วยคิดอย่างไรอ่าโอเค section ที่ห้าก็บทสรุปส่งท้ายนะหนึ่งคำแนะนำเพิ่มเติมนะผมก็จะพูดเพิ่มเติมในส่วนของสิ่งที่คุณควรทำย้ำอ่ะย้ำคุณว่าเอ้ยตรงนี้ต้องโฟกัสนะข้อที่สองทุ่มฝัน photo album ก็คืออะไรอัลบั้มรูปภาพนะของน้องๆที่มาเรียนคอร์สสอนสดนะและ customer testimonial ก็คือผู้ที่สอบผ่านเขาทำให้ผมนะเออเยอะหลายร้อยหลายร้อยผมว่าน่าจะเป็นพันด้วย ผมเก็บไว้ใน Facebook อ่ะท่านใดสนใจก็เข้าไปดูนะสามคำคมชีวิตและข้อคิดดีๆที่ให้กำลังใจนะผมก็เชื่อว่าหลายๆท่านชอบอ่านนะอ่านแล้วคิดแล้วมองให้เป็นตัวเราเอ้ยเป็นตัวเราเราทำอย่างนั้นได้ไหมเออสี่ช่องทางการติดต่อสถาบันอ่าโอเคนิดนึงปัจจุบันผมไม่แน่ใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะนะเออไลน์ของสถาบันมีปัญหาเพราะฉะนั้นไลน์สำรองก็คือ s i y e m ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง n เนี่ยเยี่ยมศูนย์ สอง ศูนย์ สอง n นะถ้ากู้ได้ก็กู้ถ้าไม่กู้ไม่ได้อาจจะใช้ตัวนี้เลยก็ได้เออไม่เห็นยากโอเคอ่ะยังไงก็ตามเดี๋ยวผมสรุปไว้ให้ที่ด้านหน้านะด้านด้านหน้าของเพจด้านหน้าของ Facebook ด้านหน้าของ ไลน์ ก็แล้วแต่เดี๋ยวจะบอกอีกทีครับผมอ่านี่ไงช่องทางการติดต่อสถาบันนะเว็บไซต์นะทุ่มฝัน โทอิค ดอท คอม นะ Facebook คุณ search เข้าไปคำว่าสถาบันติวสอบ TOEIC ทุ่มฝันอ่าไลน์ดีที่ผมแจ้งไว้อะว่าตัวนี้มีปัญหา at sign ทุ่มฝัน TOEIC นะณปัจจุบันที่ผมอัดนะ July นะเพราะฉะนั้นใช้ตัวนี้ก่อนครับนะเอ s i y e m ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง n นะ YouTube คุณ search เข้าไปครับว่าครูโดม ทุ่มฝันคุณเจอ Business Partner นะปัจจุบันผมฝากไว้ที่ Course Square ที่เดียวก่อนนะในอนาคตก็เดี๋ยวค่อยดูอีกทีครับผมนะอ่าโอเค ปัจจุบันนะหลายคนชอบใช้ คิว อาร์ code เพราะมันส่องปุ้งมันเด้งเลยขึ้นเลยนะถ้าใครไม่มีก็คุณก็ไป search ในแอปของคุณอะนะคุณใช้ Android ก็ดูที่ Android คิว อาร์ Reader อ่าคุณเข้าไป search คำว่า คิว อาร์ Reader คุณก็เอามาส่องเล่นนะคุณเจอไดโนเสาร์ผมเนี่ย <laughs> YouTube นะ Facebook อ่าเหมือนกันนะเอก็ส่องเข้าไป แล้วก็เข้าเลย ตึ้งนี่ ไลน์ ไอ ดี นะปัจจุบันใช้ตัวนี้ก่อนนะอ่าโอเคก็ผมก็ในส่วนของคอร์ส syllabus ก็มีแค่นี้นะเออเดี๋ยวเราค่อยไปเรียนรู้แต่ละ section กัน โอเคครับ สวัสดีครับ